นะครับ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของฟังก์ชันนะครับนะ ฟังก์ชันกำลังสองนะครับนะลักษณะของฟังก์ชันกำลังสองตัวนี้ก็คือพวกเส้นโค้งนะครับ เส้นโค้งพาราโบลานั่นเองนะครับเนี่ยเขาบอกว่าเส้นโค้งพาราโบลานะครับนะเป็นฟังก์ชันกำลังสองนะครับ ทีนี้ถามว่าพวกฟังก์ชันกำลังสองนะครับ quadratic function นะครับ เป็นฟังก์ชันที่อยู่ในรูปเนี่ยรูปนี้นะครับ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c นะครับ นี่คือฟอร์มของมันนะครับนะครับ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c นะครับ ค่า a ค่า b ค่า c ก็คือค่าคงที่นะครับ หรือว่าจำนวนจริงใด ๆ นะครับนะและ a ไม่เท่ากับ0นะครับ นักเรียนลองหาเหตุผลดูนะครับ ว่าตรงนี้ทำไม a เราจึงไม่ให้เป็น0นะครับของฟังก์ชันกำลังสองนะครับนะเขามีข้อแม้ a ห้ามเป็น0นะครับ แล้วก็ค่า a ตรงนี้นะครับเขาบอกว่าจะเป็นค่าบวกหรือลบ ก็จะส่งผลให้กราฟมัน เป็น หงายหรือคว่ำนะครับ ลักษณะค่า a นะครับ ก็จะส่งผลว่ากราฟหงายหรือคว่ำเดี๋ยวพอช่วงหลังนักเรียนก็จะได้รู้เมื่อเขียนกราฟนะครับเรามาดูลักษณะทางพีชคณิตของตัวนี้ก่อน หรือว่าลักษณะที่มันสอดคล้องที่เป็น กับแบบฟอร์มนะครับ y เท่ากับลบ x กำลังสองนะครับ นี่คือ pattern ตัวนี้เห็นไหมนะครับ ถามว่า a ล่ะ a คืออะไรล่ะตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องจำแบบฟอร์มนี้ให้ได้นะครับของฟังก์ชันกำลังสองหรือว่าพาราโบลานะครับนะa ก็คืออะไรนั่นเอง a ก็คือลบ1นะครับนะa คือลบ1นะครับ b boy ถามว่า b boy กับ c b boy อยู่กับพจน์ x นะครับนะเพราะฉะนั้น b boy ก็ต้องเป็น0 c cat ก็ต้องเป็น0นะครับ เห็นไหมมันหายไปหมดนะครับนะ นะครับ y เท่ากับ 3x กำลังสองเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็น่าจะรู้แล้วว่า a เท่ากับเท่าไหร่นะครับนะ อีกอันหนึ่ง y เท่ากับลบ x กำลังสองบวก 3x บวก1และตัวสุดท้าย y เท่ากับ x กำลังสองลบ 3x บวก6นะครับนะก็คงใส่ได้นะครับทีนี้นะครับผม